อ๋อ หมายถึงว่ามันจะขึ้นหน่อมาแบบนี้
อืม
ส่วน ส่วนกาบใบอันนี้เพิ่นหลุดออกไปซื่อๆน่ะ
ไอ้รุดออกไปซื้อๆไม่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 นู่นนู่นหน่อนู่นสวยเห็นไหมกำลังขึ้น
โอ๊ย บ่มีต้นใหม่แทนเลยติ อุ๊ย ไปเหี่ยวแห้งที่ซื่ออ๋อ
ว่าเป็นหยัง
ใช่ ๆ หน่อนี้มันขึ้นมาต่างหากเนาะ มันไม่ได้ขึ้นจากต้นนี้
นั่นน่ะหน่อนั่นน่ะสวยเห็นไหม
ใส่ ๆ คุณแม
ไปดูกอนั้น่น่ะขึ้น
อ๋อ หน่อเพิ่นจะขึ้นจั่งซี้
เนี่ยนั่นหน่อหนึ่งนี่หน่อหนึ่งกำลังขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ เพิ่นไม่ได้ขึ้นจากกาบใบ แต่เพิ่นขึ้นมาเลย
อืม
แทงขึ้นมาเลยเนาะ
แมน
อ๋อ มีวิธีอื่นบ่คุณแม่เฮ็ดให้มันแบบมีหน่อเร็วเร็วอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีต้องรออย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ก็รอโอ้ไปฝืนธรรมชาติ
อ๋อ อย่าไปฝืนแม่นบ่ โอ๊ย แต่ปลูกงามอีหลีเนาะ
โอ้ยสวยสิได้ซ้ำนี่เนาะสวย
กระถางนี่จักปีคะ
โอ้ยว่ามันสี่ห้าปีและติ
อุ๊ย ปานนั้นเลยติ
ที่แรกมันก็มีใบเดียวเหมือนกันนั่นแหละมีก้านเดียว
อ๋อมีมีก้านเดียวแล้วก็แตก ๆ ๆ ออกมา อ๋อ แต่ถ้าเกิดเป็น เป็น เป็นกาบใบแบบเนี้ยเนี่ย มันหลุดออกมันจะมียอดใหม่ไหมคะ
ไม่อันไม่ใช่อันนี้คืออันเนี้ยเนี่ยมันจะหลุดออกเห็นไหมมันหลุดนะเราไม่ได้ทำอะไรมันนะพอถึงเวลามันแก่มันก็หลุดอันนี้มันก็เป็นพี่เลี้ยงของตัวนี้ไง
เป็นกาบใบอย่างงี้เหรอ
เนี่ย มันเป็นกาบใบเป็นผ้าอ้อมเนี่ยเห็นไหมทุกตัวเลย
ทุกตัวจะมีลูกไหม
จะ
ถ้าเกิดเราไม่ทำ
ไม่ไม่มันต้องมีหน่อใหม่ออกมา
หน่อ หน่อใหม่นี่หมายถึงว่าหน่อใหม่ที่อยู่ด้านข้างหรือว่าอยู่ด้านนอก
อยู่ข้างล่างเลยแหละอืมก็จะขึ้นมาเป็นหน่อหน่อเป็นหัวไงมันเป็นหัวนะ
มี หมายถึงว่าถ้าหลุดออกเหรอคะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หลุดพอ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าหลุดออกจะมีหน่อใหม่ไหม
ไม่มันหน่อมันก็จะเป็นหัวใหม่ขึ้นมามันมีหัวอยู่ข้างล่างไง
อ๋อ หัวนี่อยู่ อยู่นอก
หน่อนี่มันจะมาจากหัว
อ๋อ หน่อมาจากหัวไม่ได้มาจากกาบใบ
ไม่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 
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะเอามาให้เราเอาไว้ก็ได้เดี๋ยวจะเอาให้น้องสาวมันไปลวก
อ๋อ ต้องรอหน่อเนาะ
ต้องรอหน่อแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะแยกแล้วถ้าเขาแยกเขาจะตัดตรงนี้แล้วก็ตัดอันนี้เอาไปชำชำชำได้เลย
รอรอหน่ออย่างเดียว อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ติด
ปกติเวลาแม่แยกขยายแม่ต้องใช้วิธีการตัดเหรอคะ
ตัดสิครับ
ตัดแล้วก็เสียบ
ตัดแล้วก็ตัดใบตัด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 แล้วก็ไอ้หน่อไอ้ก้านนี้ก็ชำก็ตัดเสียบ
อ๋อ
ก็บนธรรมดาล่ะมันสิไปแพงอย่างปานนี้
<laughs>
ส่วนมันสิได้มาแต่ละนอละนอเนี่ย
อ๋อ หมายถึงว่า อั่น ถ้าอันนี้หลุดก็บ่แม่นว่าสิมีหน่อใหม่เลยแม่นบ่
ใช่หน่อมันจะขึ้นมาจากหัวมัน
อ๋อหน่อขึ้นจากหัวไม่ได้ขึ้นจากกาบใบ
อืมใช่แล้ว
อ๋อ ถ้าขึ้นง่ายปานนั้น
มันก็บ่ได้มันก็บ่แพงจังซี่ดอกค่ะมันก็ขยายได้ขยายได้อันนี้มันโดนอยู่เด้ตัวแม่สิเฮ็ดได้ส่ำนี้แม่ก็พยายามอันนั้นมันมาอยู่เนี่ยอันใดเขียวก็เอาไว้อันใดอันด่างก็เอาไว้อันใดดำก็เอาไว้คือเก่าหั่นล่ะ
ราคามัน อ๋อ อ๋อ หน่อต้องเกิดจากข้างนอก
ใช่เกิดจากหัว
อ๋อ หนู หนูเข้าใจว่ามี อ่า แบบเกิดจากไอ้ตรงแผ่นนี้มันหลุดออก กาบใบมันหลุดออกแล้วมันจะมียอดใหม่
ไม่หรอก
ค่ะ ๆ อุ้ยแต่ปลูกง่ายอีหลีนะ
โอ้ยสวยสิได้ซ้ำนี่เนาะสวย
กระถางนี่จักปีคะ
โอ้ยประมาณสี่ห้าปีแล้วติ
อุ้ย ปานนั้นเลยติ
ที่แรกมันก็มีใบเดียวเหมือนกันนั่นแหละ มีก้านเดียว
อ๋อมีมีก้านเดียวแล้วก็แตกแตกแตกออกมา อ๋อ